มีคุณแม่ท่านหนึ่งท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องทักษะทางสังคมของลูกมากๆเลย ตอนนี้ลูกอายุสามขวบสองเดือนนะคะ เป็นลูกสาว แต่ว่าไปโรงเรียนเนี่ยจากจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่ะ ท่านไปเป็นบางวัน เช่นไปจันทร์พุธศุกร์นะคะ ส่วนอังคารพฤหัสท่านให้เสริมกิจกรรมที่เป็นเฉพาะทางข้างนอก คราวนี้เนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าลูกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้คอยการเล่นกับคนอื่นเป็นเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยบังเอิญมีน้องสาว แล้วก็น้องสาวเนี่ยก็มีลูกเรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับลูกสาวนะคะ ลูกของน้องสาวเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุห่างกันเป็นหลักเดือนค่ะ ก็เลยมีการนัดกันเอาไว้เลยว่าทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะมีการมาเล่นกัน เปลี่ยนสถานที่เล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น indoor หรือว่า outdoor ก็ตามบางทีก็มีไปค้างคืนที่ต่างจังหวัดนะคะ ทั้งคู่พี่น้องเนี่ยก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ลูกอะเล่นด้วยกันรักกันเพื่อที่จะมีทักษะทางสังคมที่ดี แต่ผลปรากฏว่าทำแบบนี้มาเป็นปีแล้ว ทางเด็กผู้ชายเองที่เป็น ลูกของน้องสาวอ่ะก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยชอบน้องผู้หญิงสักเท่าไหร่นะคะ แม้ว่าจะมีการพยายามเข้าหากันแล้วก็ตาม คุณแม่ก็เลยมีถามเข้ามาว่าคุณแม่ควรจะให้เขาเล่นด้วยกันต่อ หรือว่าควรที่จะหยุดพักก่อนนะคะ ครูปุ๊กก็เลยแนะนำคุณแม่ไปอย่างนี้ค่ะว่า เด็กแต่ละคนมีเคมีที่ไม่เหมือนกันนะคะ เคมีในที่เนี้ยมันก็คือหมายถึงเรียกได้ว่าเป็นลักษณะทางใจการเข้ากันได้ เหมือนอย่างพวกเราเนี่ยมาวันนี้โตเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่มีอาชีพงานการต่างๆทำแล้วเนี่ย เราก็จะมีคำว่าถูกชะตากับไม่ถูกชะตา เหล่านี้แหละค่ะจริงๆแล้วคือเคมี เรารู้สึกว่าเราถูกชะตากับเพื่อนร่วมงานคนนี้ ไม่ถูกชะตากับเพื่อนร่วมงานคนนี้ หมายความว่าเคมีตรงกัน เคมีไม่ตรงกัน เรากับเจ้านายคนนี้เคมีตรงกันแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการที่พยายามจะไป จัดอะไปจัดแจงให้มีความสัมพันธ์ที่ดีจัดฉากนะคะ จัดสถานการณ์อะไรต่างๆ จนกระทั่งมันเหมือนกับมันเป็นการยัดเยียดอะเป็นการบังคับ มันก็ไม่ใช่การที่เราจะไปสร้างทักษะทางสังคมที่ดีให้กับเด็กๆ ทางที่ดีอะค่ะ ครูปุ๊กคิดว่าทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ คือน้องไปเรียนที่โรงเรียนอยู่แล้ว โดยปกติเด็กจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในห้องอยู่จะสนิทไม่สนิท แต่เด็กจะต้องมานั่งล้อมวงร่วมเล่นกันอะไรบางอย่างน้อยก็คือที่สนามเด็กเล่น แล้วก็ส่วนในเวลาอื่นๆเนี่ยค่ะที่น้องไม่ได้ไปที่โรงเรียน คำว่า social skill อ่ะมันไม่ได้จำกัดเพียงแต่ว่าเป็นเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ บางครั้งการที่คุณพ่อคุณแม่พาไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเจอกับพวกพี่พนักงานขายแคชเชียร์บุคคลภายนอก พนักงานร้านหนังสือพนักงานขายเสื้อผ้า เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาปลูกฝังลูกหรือว่าส่งเสริมทักษะทางสังคมให้ลูกได้ทั้งหมดเลยนะคะอยากจะบอกกับคุณแม่ว่าไม่อยากให้เครียดกับเรื่องนี้มากเกินไปว่าจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องชาย หรือว่าลูกพี่ลูกน้องคนนี้ให้ได้ แต่น่าจะเน้นเป็นเรื่องที่ให้เขาค่อยๆปรับตัว และเอาลูกเข้าสู่สังคมที่หลากหลาย แต่ปลอดภัยเท่าที่คุณแม่จะทำได้ดีกว่าค่ะ